สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel พี่น้องค่ะ มื้อนี้พี่นี่มานั่งอยู่ชายทะเลค่ะ พี่น้องพี่พี่ปนี่พี่นี่อั่นปล่อยให้สามีลงน้ำคนเดียวค่ะ พี่น้องตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เพิ่นลงคนเดียวก่อนเพราะว่าพี่นี่ว่าอั่นอยากคุยกับ เอฟ ซี ก่อนค่ะ พี่น้อง อยากถ่ายวิดีโอก่อนสิลงน้ำค่ะ พี่น้องค่ะ พี่นี่เอาขากล่องใหญ่มาได้มื้อนี้พี่นี่สิลงน้ำกับสามีค่ะ อัน พี่นี่คุยกันกับแฟนเนาะบางหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อ่า พี่พี่นี่ถามว่าเจ้าคือสิ อ่า มุ่งหมายความจุดมุ่งหมายของของสามีที่ได้มาอยู่นำนำพี่นี่นี่ คือสิถึงจุดแบบว่า ตามที่เขาต้องการแล้ว เพราะว่าเขาเขาอยากมาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องผู้ชายผู้นี้โชคดีค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีวาสนา เพราะว่าเราปรารถนาสิ่งไหน เขาปรารถนาสิ่งใดเขาก็ได้สิ่งนั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาปรารถนาอยากได้เมีย เมียคนไทยที่เว้าภาษาฝรั่งเศสได้เขาก็ได้ค่ะพี่น้อง แล้วเขาอยากมาใช้ชีวิตอันบั้นปลายชีวิตอยู่เมืองไทย เขาก็ กำลังอัน กำลังเดินทางไปสายนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาที่เขาอยากได้เขาเขาครบแล้วค่ะ พี่น้องครบแล้ว อันโชคดีที่ที่เพิ่นมาเจอพี่เนาะค่ะเนาะ พี่กะ พี่กะพยายามสิอั่นสิเฮ็ดให้ ชีวิตคู่ของพี่มีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ มีความสุขนี่หมายความว่าอั่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาอั่นใช้ชีวิตนำกันนี่เฮาต้องพยายามแบบว่า พยายามแบบว่าจูนหากันให้ได้ค่ะพี่น้องจูนจูนนี่หมายความว่าอั่น อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เขาทำที่เราไม่ชอบ เขาก็ต้องอ่าเขาก็ต้องอัน แก้ปัญหาที่ของเขาค่ะพี่น้อง ที่ที่พี่นี่บ่ชอบ หมายความว่า อ่า เขาเขาสิเป็นคนเห็นแก่ตัวอิหยังประมาณจั่งซี้ค่ะพี่น้อง พี่นี่ก็พยายามคุยกับเขาว่า อ่าสิเฮ็ดอิหยังก็ช่าง เขาบ่ได้อยู่คนเดียวค่ะพี่น้อง เขาเขาอยู่กับพี่ค่ะพี่พี่นี่ก็เลยว่า ต้องแชร์แชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่สิให้แบบว่า ชีวิตมัน มันอยู่ด้วยด้วยกันแบบแบบมีความสุขค่ะพี่น้องเนาะ อันสิ่งใดที่ ที่พี่นี่แบบว่าพี่นี่อั่น อ่า พี่นี่สิมักแบบว่าอั่น เห็นเห็นหมายความว่าเห็นแก่โตเรื่องเรื่องการใช้จ่ายค่ะพี่น้อง เห็นเห็นแก่โตหมายความว่าพี่นี่สิเป็นคนมัธยัสถ์เนาะค่ะพี่นี่สิบ่อยากออกอิหยังกับเรา <laughs> พี่นี่สิบ่ใครอยากออกอิหยังกับเราเวลามาเที่ยวมาหยังสิค่ะพี่น้อง อ่าส่วนมากเขาสิจ่ายค่ากับข้าวกับน้ำค่าโรงแรมค่าเครื่องบิน ทุกสิ่งทุกอย่างตอนตอนแรกๆเนาะค่ะเนาะแต่ตอนนี้พี่นี่ก็พยายามแบบว่า แบบว่าแชร์ค่ะพี่น้องแชร์ในเรื่องอันการใช้จ่ายการไปกินข้าวกินน้ำพี่นี่ก็จ่ายเวลาเหมือนมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะเหมือนมื้อวานนี้พี่นี่ไปอัน ไปกินข้าวอยู่อันอยู่อยู่ลาวไว้ค่ะพี่น้องค่ะแฟนพี่นี่ก็สิเป็นคนอันซื้อกับข้าวซื้อปลาซื้อของทะเลเนาะค่ะของสดๆค่ะพี่น้อง อ่าของสดๆที่ ที่เฮาสั่งจากอันตลาดอัน ราไวย์นะจ๊ะพี่น้องอันมีมีปลา มีกุ้งมีหมึกอิหยังก็ว่ากันไปค่ะพี่น้องถ้าเราเป็นคนซื้อ จ้ะพี่นี่ก็ต้องเป็นคนนั่น เป็นคนแบบว่าเสียค่าเสียค่าทำกับข้าวประมาณสิค่ะ นะ บ่หลายดอกค่ะค่าทำกับข้าวหมู่บ้านก็สองร้อยสี่สิบบาทนึงแต่ว่าเราก็จ่ายไปประมาณเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่น้องประมาณเจ็ดร้อยบาท ก็แชร์กันไปเล็กๆน้อยๆคือว่าเราบ่เคยคิดดอกค่ะว่าน้อยหรือหลายเพราะว่าเราเป็นคนบ่บ่ซีเรียสเรื่อง เรื่องอันเรื่องเงินเรื่องหยังประมาณสิแต่ว่าพี่นี่เราก็บ่อยากให้พี่นี่ออกดอกแต่ว่าพี่นี่แสดงความเห็นนั่น แสดงความมัน อ่ามีน้ำใจค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ากะที่พี่นี่จ่ายกับเงินเขาล่ะค่ะเงินเขานั่นล่ะค่ะที่ที่ให้พี่นี่เนาะค่ะเนาะ อ่า เงินเขาให้พี่นี่เป็นเดือนเป็นเดือนค่ะพี่น้องแล้วก็ พี่นี่ก็คุยกับเราเนาะค่ะเนาะเรื่องไปเที่ยวสวิตคือกัน เราล่ะเป็นคนเว้าออกมาว่า <laughs> เราสิเป็นคนจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินค่ะพี่น้อง ตอนแรกเราบ่เว้าจังซี่เด้ค่ะเพราะว่าเราเหงาแฮงเราบ่อยากให้ห่างกันแล้วเนาะค่ะเนาะไป เราไปอยู่พุ่นพี่นี่ก็บ่ได้เหงาอยู่เมืองไทยค่ะพี่น้องเพราะว่า อัน พี่นี่ต้องดูแลสวนค่ะพี่น้องพี่นี่ดูแลสวนดูแลอันหมาดูแลอันบ้านอิหยังประมาณสิก็เลยบ่มีเวลาสิ สิคิดอีหยังหลายกับเรานะคะคิดฮอดเราอิหยังประมาณสิแต่ว่าเราน่ะ อยู่พุ่นบ่มีไผเนาะค่ะมีแต่แม่ค่ะพี่น้องค่ะแม่แล้วก็ลูกสองคนเท่านั้นแล้วก็เราก็สิพยายามมัน อ่า พยายามเอาพี่นี่ไปสวิตนำค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ อ่า เราขึ้นไปบ้านเทิงเทิงบ้านเทิงเขาบ้านพักตากอากาศเราก็สิเป็นแบบว่าเวิ้งว่างค่ะพี่น้องค่ะบ่มีไผเนาะค่ะเนาะอันบ้านหลังเดียวแล้วก็มีแต่เราคนเดียวมันเหงาค่ะพี่น้อง พี่นี่เข้าใจแต่ว่าพี่นี่บ่เหงาเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่นี่บ่เหงาพี่นี่อยู่ทางนี้พี่นี่ก็สบายแล้วบัดนี้เราก็เลยว่าสิเสียค่าตั๋วเครื่องบินให้แล้วก็ค่าอยู่ค่ากิน อยู่พุ่นอยู่สวิตค่ะพี่น้องค่ะแล้วเราก็จะจ่ายเป็นเดือนอยู่เมืองไทย จ่ายเป็นเดือนคือเก่าแหละแต่ว่าพี่นี่ก็สิจ้างคนดูแลบ้านดูแล ดูแลสวนค่ะพี่น้องค่ะก็สิเป็นเงินหลายบาทอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่า มันมันมันมีเนื้อที่หลายเนาะค่ะเนาะพี่นี่ก็สิพยายามมัน คุยกับอันแม่บ้านว่าจังซั่นจังซี่พี่นี่ก็หัดให้เพิ่นสิบกว่าปีแล้วค่ะหัดให้เพิ่นทำงานให้พี่นี่แบบว่า อ่ากรอกหูทุกมื้อทุกมื้อว่าเฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องค่ะแล้วการก็สิแพงเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะดูแลบ้านอิหยังประมาณสิล่ะพี่นี่ก็สิ ก็สิได้เงินเก็บพร้อมนี่ค่ะเงินที่เพิ่นให้ที่พี่เพิ่นให้ที่ว่าอันให้ดูให้เงินเดือนเป็นเดือนที่ตอนพี่นี่ไปสวิตน่ะเราก็สิให้อันเป็นเดือนซ้ำเก่าพี่นี่ก็สิได้มีเงินเก็บอยู่ได้เอ่อพี่นี่ก็สิได้มีเงินเก็บคือเก่าเก็บค่าประกันนั่นประกันหมออิหยังประมาณสิค่ะพี่นี่เสียหลายค่ะกลับไปนี่พี่นี่ก็สิเสียหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบเจ็ดนี่พี่นี่ก็สิได้ไปอัน อ่าเสียค่าอันอิหยังก่อเขาว่า อ่าเวลาเฮาป่วยหยังแหมค่ะพี่น้องอันพี่นี่ก็เสียไว้มันบ่แน่นอนเนาะค่ะเนาะชีวิตมันบ่แน่นอนตอนเฮาพะงาบพะงาบอยู่เขาสิว่าเมียเขาบ่ฝรั่งน่ะพี่น้องค่ะตอนเฮาพะงาบพะงาบนั่นเขาสิว่าเฮาแม่นเมียเขาบ่พี่นี่ก็เลยพยายามแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดประกันไว้ค่ะพี่น้องประกันประกันป่วยเวลาเฮาป่วยเฮาเข้าโรงพยาบาลหยังประมาณสิเฮาก็สิบ่ได้เสียเงินหลายค่ะพี่น้องเสียเสียกันเสียกันแต่ส่วนต่างที่ ที่ ที่เฮาเฮ็ดประกันไว้แบบว่า อีหยังอีหยังแน่ส่วนต่างเฮาก็ต้องเสียเองค่ะพี่น้องค่าห้องที่นี่ก็เสียไว้ค่ะพี่น้อง แล้วการ ส่วนต่างนี่ที่อันบางที่สามีก็สิซอยอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเฮาเฮาเฮา เฮา prévu prévu หมายความว่า อ่าเหตุการณ์ล่วงหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอีหยังขึ้นนะพี่น้องพี่นี่ก็เลยเฮ็ดประกันไว้ค่ะพี่น้องก็เลยสิ ก็เลยได้อัน ได้จ่ายเงินหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาอายุหลายแล้วก็จ่ายจ่ายหลายค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel กะมาเมามอย เรื่องชีวิตของสามีที่เล่าจุดเป้าถึงจุดเป้าหมายที่เล่าอยากได้ที่อยากมาอยู่กับพี่นี่เนาะค่ะเนาะ prévu คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ prévu คือเหตุการณ์ล่วงหน้า นะ pas prévu คือไม่ไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าค่ะพี่น้องค่ะจากพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะพี่นี่มาเว้าเรื่องอยู่ชายหาดเด้อค่ะพี่น้องอยู่ชายหาดจ้ะพี่น้อง อันแฟนลงน้ำค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อพี่น้องปองป่ายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายแบบนางงามคือเก่าล่ะจ้า